ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เข้าสวนนะคะ วันนี้เข้าสวนมะม่วงนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมมะม่วงลูกสวยๆ อันนี้มะม่วงลูกกลมๆนะคะเขาเรียกว่ามะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะเพื่อนๆ อาร์ ทู อี ทู สายพันธุ์จากออสเตรเลียนะคะ กินสุกก็ได้กินดิบก็ได้กินสุกอร่อยนะคะ หอมอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนี่เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู มะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะคะ ลูกจะเป็นแบบนี้เลย ลูกกลมๆบ้องเลย กลมบ้องอย่างนี้เลย นี่นี่นะคะ นี่เลยเพื่อนๆ อาร์ ทู อี ทู นะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไม่ดกเท่าไหร่นะคะ ลูกก็ยังไม่สุก ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่แก่ ถ้าแก่แล้วเขาจะเป็นสีชมพูเลยเพื่อนๆ อาร์ ทู อี ทู นะคะ เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เข้าสวนนะคะเพื่อนๆ เข้าสวน ไม่ดกเท่าไหร่ ไม่ดกเท่าไหร่ เดี๋ยวพาชม ไม่ดกเท่าไหร่เลย มะม่วง อาร์ ทู อี ทู อาร์ ทู อี ทู ไม่ดกเท่าไหร่เลยก็ชาวสวนนะคะเพื่อนๆ เป็นชาวสวนมะม่วง เป็นชาวสวนมะม่วงนะคะ อาถูถูลูกกลมๆเลย ปากแบบนี้เลย แบบนี้เลย อืมนี่เลยเพื่อนๆ อาร์ ทู อี ทู โอ้ ลูกนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย